ถ้าผมไม่ปกป้องครอบครัวผมแล้วให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหนให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหน ผมไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นผู้ชายคนอื่นพ่อแม่สอนมายังไงแต่ครอบครัวผมสอนผมมาแบบนี้ คือน้ำลายมันฟรีอ่ะเข้าใจปะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง ไม่ให้ปกป้องแม่ของลูกแล้วจะให้ปกป้องแม่หมาที่ไหน เมื่อยิวสามีของเจนนี่ออกมาเปิดใจแบบจี๊ดสุดโดนใจมาก ให้เข้าใจกันชัดๆ ทุกคำทุกประโยค ถึงสาเหตุที่ต้องออกมาปกป้องภรรยาอย่างเจนนี่ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ไอ้คนบอกว่ายูพูดอีกแล้วยูพูดแล้วถ้าผมไม่ปกป้องครอบครัวผมแล้วให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหน พูดแค่นี้ คนเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าปกป้องครอบครัวตัวเองไม่ได้คือล้มเหลวนะครับ พูดแค่นี้พอ ผมไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นผู้ชายคนอื่นพ่อแม่สอนมายังไงแต่ครอบครัวผมสอนผมมาแบบนี้ ตอนนี้เจงคือเมียผม เจงคือแม่ของลูกผมเจงคือแม่ของยูจินถ้าผมไม่ปกป้อง แม่ของยูจินให้ผมไปปกป้องแม่หมาที่ไหน
กำลังจะซึ้งแล้วมาบอกว่าแม่หมานั้นพ้นเลย
ไขมันจะแห้งหมดเลย เขาเปรียบเทียบเฉยๆอุปมาอุปไมยนะ ตลกไม่ต้องใส่ใจคือ ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาเสมอไป ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะ reaction ยังไงมากกว่าเจนเป็นคนที่แบบ คิด กลัวคนเกินไปเกรงใจคนเกินไปจนแบบว่าโดนเอาเปรียบในหลายๆครั้งแล้วก็โดนมองข้ามความรู้สึกในหลายๆครั้ง
แถมช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดขายของนี้ ด้านเจนนี่ก็ตัดพ้อและพูดกับสามีว่า ตัวเองก็เห็นเมื่อวานเขาโดนดราม่ากี่เรื่องพูดกันจริงๆ จนยิวไม่ปล่อยให้ภรรยานอยเครียดนาน เข้ามาให้กำลังใจและปลอบเจนนี่ทันที
ตัวเองก็เห็นเมื่อวานกี่เรื่องอะเมื่อวานกี่เรื่องตัวเองคิด
จ้างมันเถอะขายของนะเห็นไหมคน
เออ แล้วก็น่าเครียดดี
สั่งคน support โฟกัสที่คน support โฟกัสที่ลูกค้าเอาเวลามาพัฒนาแบรนด์ถ้ามีปัญหาอะไรแบบนี้ปุ๊บ ผมจะเป็นคนที่พยายาม ถ้าเหมือนอะไรที่ผมควบคุมได้ผมก็จะหยุดควบคุมตัวเองให้ได้ควบคุมสิ่งที่ผมควบคุมได้ถ้าเหมือนคนที่เราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปช่างหัวมัน อย่าปล่อยให้แบบว่า คือน้ำลายมันฟรีอ่ะเข้าใจปะ น้ำลายมันฟรีใครจะพูดอะไรก็ได้ใครจะพิมพ์อะไรก็ได้ ถ้าทุกคนเห็นนะตามคลิปตามมิ้นตามรูปอะไรต่างๆในโซเชียลช่องทางต่างๆมันจะมีมาเสมอยังมีคนที่บอกว่าผมเกาะเมียกินอยู่เลย ยังมีคนที่แบบว่าผม แย่งเมีย ชาวบ้านอยู่เลย เราอย่าไปปล่อยให้แบบว่าคำพูดราคาถูก มาทำลายเวลาที่มีค่าของเรา เวลาเราวินาทีหนึ่งอะ
เรียกว่ายิวสามีของเจนนี่ก็ออกมาตอบชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงสาเหตุที่ตัวเองต้องออกมาปกป้องเจนนี่ เป็นเพราะว่าเจนนี่คือภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของลูกสาวน้องยูจินนั่นเองค่ะ ซึ่งในฐานะที่ยิวเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องออกมาปกป้องภรรยาและครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ